สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวภารกิจของเราวันนี้ครับ กับรถขุด xcmg หนึ่งสามห้า บี ครับ ทีมงานหจก.เสม็ดยางยนต์ วันนี้มาถึงหน้างานแล้วครับผม งานโคกหนองนา ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงาน พัฒนากรก็เดินทางมารังวัดแล้วครับผม พร้อม ปักหมุดลงแบบโคกหนองนาหนึ่งไร่ครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับผม มาชม รถขุดทีมงานเราครับผม มาดูฝีมือของ จารย์นพกันหน่อย นี่ อุปกรณ์นะครับสำหรับการ วางแบบวางแผนนะครับผมของทีมงาน หน่วยงานพัฒนากร อยู่ที่อำเภอพระพลาชัยครับผม อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม โอ้โห อุปกรณ์เขานี่ ใช้สำหรับวัด ระดับนะครับพื้นที่ ระดับภาคพื้นระดับ พื้นบนพื้นล่างครับ ทำการปักหมุดเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวก็ลงพื้นที่เลยนะครับมาถึงเลยก็ไม่รอช้าเลยครับ แข่งกับเวลา นี่ โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นบ่อเก่าครับ บ่อที่มาขุดช่วงฤดูฝนนะครับขุดไม่ได้ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงกันใหม่ เอาน้ำออกไปก่อนครับ เดี๋ยวให้จารย์นพวิทย์น้ำก่อน เอาอ้าวสวัสดีพี่สวัสดีครับ โอ้ มาคุมงานเลยครับผม อันนี้บ่อเล็กบ่อใหญ่พี่
อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยบ่อน่าจะเป็นบ่อลูกที่สองครับ
บ่อลูกที่สอง ความลึกนี่ประมาณกี่เมตรครับเนี่ย
ประมาณสี่เมตร
สี่เมตร
ห้าสิบเก้าเมตรเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นี่ เอาเดี๋ยวได้ชมฝีมือคนขับคนใหม่น่าจะ <laughs> น่าจะเจ๋วกว่าเดิมครับผม เออ คนใหม่แมคโครใหม่ โครงการโคกหนองนาโมเดลครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ครับ ของเจ้านี้ เอาน้ำออกก่อนครับ เอาน้ำออกให้หมดนะครับจะได้ขุดง่ายๆหน่อย คลิปที่แล้วครับผมก็ได้รีวิว เจ้ารถขุด xcmg ครับ ได้อุปกรณ์เสริมมาใหม่ครับผม เรียกว่า เอามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับเอาไว้แต่ง slope สวยๆนะครับ เสริมมา ก็ประมาณนี้เลยครับผม แม่เจ้าหน้าที่มาแล้วครับผม วางแบบกันแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่พัฒนากร น้ำออกหมดแล้ว อุ้ยกบป่ะนะ โอ้ เดี๋ยวแมคโครเริ่มจับจุดได้ก็น่าจะไปได้ครับ ตอนนี้กำลัง ไหว้ครูอยู่ เดี๋ยวเริ่มจับจุดก็คงจะ เข้าใจเข้าใจหน้างานนะครับผม เริ่มจะเอาโคลนออกหมดแล้วครับ เอาโคลนออกเสร็จก็น่าจะเริ่มได้ ขุดดินแห้งๆนะครับผม สภาพดินตอนนี้นี่เปียกมากครับ
เที่ยงเที่ยงได้เด็กน้องหนอง
คือมันเชื่อพอกใจบัดได้ละเนาะไม่เขาโค้งมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเที่ยงกัน
บ่อนี้เนาะบ่อนี้มันเป็นบ่อที่สอง บ่อที่สองนี่ลึก สี่เมตรห้า เนาะ เริ่มแรกนี่ ลึกเมตรหนึ่ง แล้วลงไปอีกสามเมตรห้าสิบจากระดับเนี่ยลงไปเมตรหนึ่งคือเบิร์มเนาะแล้วลงไปอีกสามเมตรห้าสิบ
อืม
ก็เป็นสี่เมตรห้าสิบ เนาะ บ่อนี้นะคือบ่อคือคือบ่อตัวนี้ เออตัวนี้แปลงมันจะอยู่อย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นโคกตรงต้นสะเดาสองเมตรตามรูปเลย
อืม
เนาะแล้วก็โคกจะอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยที่เราไปดูนี่ไง
เออเออตัวนี้ก็จะเป็นคลองเนี่ยที่เขาปักเนี่ยเห็นไหม
อืม
ขุดขุดตามตามตาม ตามตามปักเลยนี่แหละ เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโรยพูนข้าวไว้อีกทีหนึ่งจะไปครับ
แต่บ่อเนี้ย ลึกห้าเมตร บ่อนี้ลึกห้าเมตรเหมือนกันเลยเบอร์แรกเมตรหนึ่งแล้วลงไปอีกสี่เมตร เนาะ แต่บ่อเนี้ยลึกสี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
ขุดเผื่อไปเลย
อืม
เนาะ
ครับมันแก้แก้ยากเนาะเวลา
แค่ยาก
อ่าอืม
มันขุดเสร็จแล้วอ่ะ
อืม เนี่ยลึกอันนี้คือคือบ่อนี้นี่บ่อนี้เออเออมันจะวางงั้นแหละ
เป็นถือไปเลยนั่นนี่
อืม ขุดตามหลักเลย
ใครจะรู้ความลึกความกว้างเนาะ
ขุดขุดตามหลักเลยเนาะ
อืม
ที่นปตเขาปักหลักไว้ให้ เนาะ เข้าใจอยู่เนาะ แต่เบอร์นี้จะกว้างเมตรหนึ่งนะ เบอร์นี้ความความกว้างของเบอร์มาเมตรหนึ่งเนาะ
ลงมาเดี๋ยวลง
เม็ดหนึ่ง
เออ
นาย
ต่างกันเม็ดหนึ่ง
เอาลง
กว้างเม็ดหนึ่งต่างกันเม็ดหนึ่ง
อืม
จะจากจากระดับนี้ลงไปเมตรหนึ่ง
ถ้าง่ายๆถ้า
คือลงลงมาอย่างนี้
ถ้าถ้าถ้าก้นล่างตัวเนี้ย ถ้าถ้าไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหนเอาเชือกขึงเลย
อืม
ขึงแล้วก็ปักเลย
อืม
สมมติว่าดึงได้สี่เมตรสิบเราก็เผื่อไปเลยสักห้าสิบเซนไปเลยมันได้จบเพราะว่ามันเล็กนิดเดียว
ทิ่มลงไปเลย อืม
อืม
ก้นล่างอ่ะ
ก้นมันจะเล็ก
คนล่าง
คนข้างล่างเล็กนิดเดียว
ใช่แต่เราลงลงไปแก้แค่นิดเดียวนี่แหละมันแก้ยาก
ครับ
อ่า
เนาะเราก็เผื่อไปเลยครับ
นี่เอาเลนออกก่อน
ถ้ามันตั้งเบอร์ไม่ได้ดิมันไหล
โยย
มันไหล
เอาเลื่อนออกก่อน
เดี๋ยวนะเข้าใจนะครับเนาะโอเค
เอาไว้นี่นะ
เอาไว้
เอาไว้เลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบของทำหนูเอาให้วันจันทร์อังคารนะคะหนูให้เก็บนี้
จบพอดี
ในแบบแบบนั้นนะ
ที่อยู่ระลมไผ่อะค่ะ
อืม
อ๋อครับครับครับ
หนูหนูหนูลืมพิมพ์มาเอาเอามาใน
ไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนกันกับตัวนี้เลยเห็นว่าตอนตอนบอกผมว่า
เดี๋ยว
ตอนตอนนั้นให้ผมมาเดียวว่า
จะนบเอาเลนออกก่อนคนเอาเลนออกเดี๋ยวค่อยขุดความลึกครับ ลึกกว้าง เอาสิบวันเสร็จไหม
ทำอะไรนะเด้
อ่าเดี๋ยวให้ อาจารย์นพจัดการครับผมวางแผนกันแล้วนะครับ ดูแบบดูอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับก็ สำคัญคือต้องเอาเลนในบ่อเนี่ยออกก่อน แล้วก็ดูสิครับผมน้ำไหลตลอดเลย งานโคกหนองนานี่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นไปตามแบบครับ ถ้าสามารถ มองงานมองแบบได้ก็ งานขุดก็ไม่ยากครับผมยิ่งถ้าได้แมคโคร อ่าสองร้อยขึ้นนี่ ยิ่งจะไวครับเพราะว่าสองร้อยนี่มันเป็นตัวใหญ่ครับ สองร้อยหรือร้อยสามห้า เอาก็ขุดได้ครับผมอยู่ที่ทักษะของคนขับแล้วครับทีนี้ อืม เอาติดตามผลงานของ อาจารย์นพกันหน่อย แต่ตอนนี้ให้ แก้ไขเอา โอ้โหตัวโคลนออกก่อนครับผม ดูสิน้ำไหลตลอดเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผม ช่วงนี้ฤดูกาลรถแมคโครก็เริ่มออกงานกันแล้วนะครับ คลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับติดตามคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนใจและก็ติดตาม ทางช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ